แพทเอาภาชนะมาใส่น้ำให้น้อง แล้วก็เติมน้ำให้น้องเต็มๆ แล้วก็วางไว้ใต้เงาต้นไม้นะคะ ตรงนี้จะมีหมาจรอยู่หลายตัวเหมือนกัน ตรงแถวตลาดศรีราชา หน้ามูลนิธิสว่างประทีปค่ะเพื่อนๆได้บุญด้วยกันนะคะ สาธุ หนูมากินมาลูกมาอ่ะกินจ้ะ
เร็วกินเร็วเลย
กินก่อนแล้วเดี๋ยวแม่เติมให้ กินไหมลูก กินไปแม่ไม่ว่าอะไรลูก แต่คนท้องไปไหนเนี่ยเด็ก
ไม่ออกมา
กินไปลูก เดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำเปลี่ยนน้ำให้ลูก กินไปลูก กินไปแม่ไม่ว่าลูก กินไป
ชิมชิมทุกอันลูก
น้ำตาลอิ่มแล้วลูก
อาหารเม็ดนี่แหละมันจะมีประโยชน์
อ่ะ วันนี้ มีคุณกุ้งมาด้วยนะคะ คุณกุ้ง อ่ะกินไปลูกกินไปน้ำตาล ไปแล้ว ตัวเนี้ยน่ารัก
คนเนี้ย
เนี่ยสองตัวเลยต้องโดนจับทำหมันเนี่ย
เอ๊ะแล้วก็ดันมาเป็นตัวเมีย
ตัวนี้น่ารักมากตัวเนี้ย น่าเอาไปเลี้ยงมัน
หน้ากระหาง
เหมือนฝรั่งอ่ะ ตัวเมีย
ลูกฝรั่งอ่ะ
เพื่อนๆวันนี้นะคะ มีตัวช่วยค่ะ มี คุณกุ้งมาช่วยล้างกระเบื้องให้แพทวันนี้แพทสบายไปหนึ่งวัน <laughs> ปกติแพทก็จะทำอย่างนี้แหละ เอามือกวนๆ <laughs> ถังน้ำที่เอามาเปลี่ยนให้น้องนะ แล้วก็เอาน้ำในถังของเดิมก็จะมาล้างกระเบื้อง วันนี้ก็จะมี ไหนขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหมคะอาเจ๋ย <laughs> ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาบุญนะน้องกุ้ง วันนี้คนท้องไม่ออกมาเพื่อนๆ ไข่ต้มมาเกอร์อีกแล้ว กระเบื้องสะอาดแล้ว แล้วก็ ล้างถังเปลี่ยนน้ำเรียบร้อย วันนี้มี น้องกุ้งมาช่วย คนท้องไม่ออกมาเพื่อนๆ ไข่ต้มเกอร์ น้ำตาลกินเยอะๆนะ วันนี้หมอม้าผสมกำมะถันให้หนูหน่อยนึง นะ เดือนหนึ่งกินแค่ครึ่งช้อนชา นี่หนูไม่ได้กินมา 2-3 เดือนแล้วลูก จะได้หายขี้เรื้อนลูก แล้วหนูไปเล่นน้ำที่ไหนมาหมอม้ายังไม่ได้ราดตัวให้หนูเลย กินเยอะๆลูก คนสวยกินอาหารไหมคะ น้องไก่ขอกินอ่ะโปยเลย ไปกินตรงนู้นลูก หนูกินเลยลูก แม่ใส่กำมะถันนิดนึงนะ ครึ่งช้อนชา กินเข้าไปหน่อยลูก คนสวยไอ้จุ๋ยต้องประเคนเหรอคะลูก อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะเออกินนะ เออ ต้องประเคนลูกเออขี้อ้อนอ่ะเราอ่ะต้องประเคนลูกอ่ะกินไปลูกกินไป กินไปลูกเออ คนสวยต้องประเคนใช่ไหมคะ กินไปลูกกินไป ดูก็ทำดูก็ทำ ดูก็ทำดูก็ทำจิ เอ้ยลูกขี้อ้อนเราอ่ะ กินไหมลูก คนสวยกินเลยค่ะ เดี๋ยวน้องไก่แย่งหมดลูกคนสวย มันช่วยกินสิคะ มันช่วยกินเลยค่ะอ่ะเอาแม่ประเคนให้แล้วนะคะอ่ะกินเลยลูก คนช่วยกินเลยค่ะ โอ้ยลาดตัวแล้วสดชื่นแล้วนะ ไม่ร้อนแล้วนะ ล้างหน้าล้างตาแล้วเอ้ยลูก สดชื่นจริงๆเลย อากาศมันร้อนใช่ไหมคะ เออลูก
หมู่คณะ
น้ำตาลแม่เอาแขวนไว้ตรงนี้นะ อาหารถ้าหนูหิวมากินนะลูกแม่แขวนไว้แล้วนะคะ น้ำแม่เติมให้เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้มีตัวช่วยขอบคุณนะคะ
ตรงวัด ตรงวัดยานหูที่ได้บุญเยอะอยู่
ขอบคุณนะคะที่วันนี้มาช่วย กระชอนใบไม้ออก หน้าที่ที่ฉันทำวันนี้มีคนแย่งหมดเรียบร้อยขอบคุณนะคะอนุโมทนาบุญนะน้องกุ้ง
จ้าได้บุญ
น้ำตาลอาหารแม่แขวนตรงนี้แม่ไปแล้วนะกี่โมงแล้ว6 โมงแล้ว
จะ6 โมงแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปส่งพี่กุ้งก่อน ไปกลับบ้าน น้องหมาก็จะอยู่ตรงนี้